เด็กปีสี่ตังค์ที่ไหนไปทำวะ เด็กนักเรียนไปโรงเรียนสายแน่นอนแล้วก็เลยทำรถแรง
นิดนึงฮะ แต่แต่งบหมดอยู่ฮะ
พี่รู้ทำไมรู้ป่ะ โรงเรียนปิดเทอมเว้ย
<laughs>
เขารู้ป่ะที่บ้าน
อ่ารู้แล้ว
รู้แล้วใช่ป่ะ รู้ที่หลังหรือว่ารู้ก่อนทำ
รู้เสร็จแล้วครับ
รู้ ฮัลโหลครับ อ่าพี่นุ้ยอยู่โลตัสครับ อยู่ตรงนับอยู่อ่าเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วก็เลี้ยวช่องแรกเลยครับ ตรงมาได้เลยครับ ตรงมาได้เลย เข้าห้องไหนก็ได้แน่แน่ๆพี่นุ้ยอยู่ตรง เห็นป่ะเลี้ยวขวามาเลย เลี้ยวขวาอีกช่องหนึ่งกันเลย ครับผมครับครับครับ รถที่เรานัดไว้มาดูความสวยของความ อ่ามาแล้ว มันก็ แต่งรถผิดประเภทนะ จริงๆแล้วรถในสายของทาง เอส ยู วี ก็จะเป็นรถสไตล์ของรถ touring ไปไหนมาไหนคือจะสะดวกสบายอเนกประสงค์มันเกิดอะไรขึ้น <laughs> หัวเราะกันเลยขำกันเลย จริงๆ พี่ว่านะ แนะนำตัวหน่อยอ่ะ
สวัสดีครับผมชื่อแม็กครับ
แม็กเนาะ
เรียนอยู่ครับเรียนอยู่กรุงเทพ
เรียนอยู่มอกรุงเทพนักศึกษาวัยหนุ่มเลย
ครับผม <laughs> ปีสี่แล้วฮะ
ปีสี่แล้วเอ้ย
ครับผม
เอาขโมยรถพ่อรถที่บ้านมาแต่งมาเนี่ย
ของมันต้องมีพี่นุ
ของมันต้องมีใช่ป่ะ
ขับเดิมเบื่อแล้วพี่นุ
ขับเดิมเบื่ออะไรเฮ้ยจริงๆแล้วคือจุดประสงค์ของรถคันนี้คือที่บ้านเขาออกมาให้ใช้
ใช่ครับ
แล้วเป็นคนตื่นสายหรือว่าไงเลยต้องทำให้รถให้มันแบบเป็นซิ่งหน่อยเพื่อที่ว่า
นิดนิดนึงครับติ้งนิดนึง
นิดนึงเนาะ
ครับผม
นิดนึงทิศทางการแต่งรถในทัศนคติของเราคือเราทำไมเราต้องเอารถสาย เอส ยู วี มาแต่ง
ขับสบายดี
ด้วยสมรรถนะรถที่มันโยงๆสูงๆนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม แล้วทำอะไรมั่งเนี่ย
ก็มีทำห้องเครื่องนิดหน่อยฮะ
นิดหน่อย
ครับ
แต่พี่เห็นก็คือโดดเด่นในเรื่องของสีรถด้วย
ใช่ครับทำ
สีรถก็เป็นสีแดง สีแดงแก้วหมดไปอะไรนะ
ใช่ครับทำสี
ชุดสีเนี่ย
สีพร้อมแปลงหน้าผมหมดไปห้าหกหมื่นครับพี่หนู
โอ้ห้าหมื่นเองนะเออเฮ้ย
ครับ
หลายๆคนก็อาจจะสงสัยเว้ย เด็กปีสี่อาชีพไม่มี เอาตังค์มาจากไหนวะ
เก็บเอาครับ
เก็บเอา
ครับผม
เอ้ยได้ตังค์ไปโรงเรียนวันเท่าไหร่ มหาลัย
ได้วันหนึ่งนิดหน่อยครับพี่นุ
หน่อยเว้ย แต่มันแต่งรถได้เว้ย แต่ผมดูลงงบประมาณรถเนี่ย
ครับ
ไม่ต่ำกว่าเลขสี่
ประมาณนั้นครับพี่นุ
ประมาณนั้น เออ ดูเดมคิดเองแล้วกันว่าได้ตังค์บางเดือนเท่าไหร่ เฮ้ย ดูภายในหน่อย ภายในเป็นไง แต่งเป็นไง
ภายในก็มีแค่พวงมาลัยฮะเป็นสองพันยี่สิบยกชุดเลยฮะหุ้มคาร์บอนแล้วใส่
อะไรเงี้ยคือ multifunction อะไรมันยัง
อัน
ใช้ได้เหมือนเดิมป่ะ
ฝั่งนี้ใช้ไม่ได้ฮะแต่พวกนี้ใช้ได้หมดเลย
อ๋อ สวิตช์ control พวกเพลงพวกอะไรเงี้ยคือใช้ได้ขาดไม่ได้เลยน่าจะเป็นพวกเกียร์วัด boost นะ
ครับผม
เออ เกียร์วัด boost แล้วก็มีอะไรท้ายรางใช่ป่ะ
อ่าใช่ครับ
อ๋อ เฮ้ย แล้วก็มีจอ
มันเป็นชุดของมันนะฮะ ซี เอ จี
เหรอ
ครับผม
มันจริงๆแล้วคือมันที่เราติดเนี่ยเคยมองไหมทุกตัวเนี่ย
ไม่ไม่เคยเลยฮะ
เอาดิ
ครับ
<laughs> มองไม่ทันหรอก คืออาศัยกดอย่างเดียว
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ดูบูธอย่างเดียว
ใช่ดูแต่บูธ
เออเราไปดู ภายนอกกันหน่อย
ได้ครับพี่นุ
เนาะเฮ้ยแต่นี่ก็คือถ้าเกียร์ก็ยังเป็นเกียร์เดิมอัตโนมัติ
เป็นเกียร์ออโต้ซิ่งฮะ
เฮ้ยหน้าตาอย่างนี้จะมาหลอกพี่ว่าเป็นเกียร์ออโต้ซิง
<laughs> ทำมาแล้วฮะ
ทำมาแล้วเหรอแต่คือหน้าตามันคือมันจะเดิมๆนะ
ครับผม ใช่ฮะมองไม่ออก
เออเฮ้ยแต่จริงๆนะน่าจะทำมาแล้วแหละเพราะว่าอันนี้มันเป็นจอใช่ป่ะติดป่ะติดป่ะ
ใช่ครับ
on สวิตช์ให้พี่ดูเลยดิอันนี้คือมันจะบอกสถานะเกียร์เหรอ
ใช่ฮะ ใช่ครับบอกเกียร์
อ๋อ เฮ้ยกี่ speed นะ
ห้าฮะแต่ว่าอันนี้มันมีเกิน
อ๋อแถมเฮ้ยเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันดีกว่าว่า
ได้ครับผม
เป็นยังไงบ้างว่ามันจี๊ดจ๊าดแค่ไหนผมบอกได้คำเดียวนะครับ ซื้อรถพี่ประเทศ เออไปดูไปดูแบ็คพาพี่ไปดูหน่อยครับผม
ครับ
มั่นใจได้ทุก speed เต็มประสิทธิภาพอย่างเหนือชั้น ลื่น ทน ลดอุณหภูมิ Speed Oil Performance
มาเรามาดูรายละเอียดภายนอกกันดีกว่าแม็ก
ครับพี่นุ
ที่เองบอกว่าแต่งพอประมาณ
ครับ
นะไหนมีอะไรนำเสนอ
มี แปลงหน้าครับจากสองพันสิบสี่เป็นสองพันยี่สิบ
เดิมทีเป็นสองพันสิบสี่แปลงเป็นสองพันยี่สิบต้องเปลี่ยนอะไรบ้างเนี่ย
ใช่ครับ ครับผม เปลี่ยนไฟกันชนแล้วก็สเกิร์ตเนี่ย
มันจะเป็นเซ็ตของมันเลย
ใช่ครับ
ไฟหน้ากันชนสเกิร์ตครับ
ครับผม
ฝาโปร่งต้องเปลี่ยนไหม
ฝาโปร่งเปลี่ยนอะ
ฝาโปร่งก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันพี่ก็มองนะว่ารถคันนี้คือเหมือนถ้ามองภายนอกหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะเรียบๆเลยนะ
เดิมๆครับ
เออจริงนะมันจะเดิมๆเลยคือว่าเราไม่ชอบคาร์บอนเนาะ
<laughs> ใช่ครับผมไม่ชอบไม่ชอบสีดำ
สะอาดสะอาดไปเลยแต่สีเองก็ไม่เอ้ยโดดเด่นเหลือเกินนะ
ใช่ <laughs>
เฮ้ย จัดทรงรถยังไงอะ
เป็นโช้ค Profender ครับ
โจ๊กโฟนเดอร์
ครับผมโหลด หนึ่งจุดห้า หน้าหลัง
แล้วก็ล้อแม็ก
ล้อเป็น อาร์ อี สามสิบ งาน เอ็น เค ครับ
เออขนาดยางเงี้ยยังไง
เป็นสองหกห้า หกสิบ สิบแปดครับ
สองห้าหกสิบสิบแปดของโตโยโอ้นี่ปะ
โตโยครับผม หนึบครับ
แน่นอนเพราะว่าพี่ว่ารถก็มีแรงม้าอยู่พอสมควร
ใช่ฮะ
I hunger for those golden times.
Toyo Tires.
มีอนาคตเนี่ยจะไปใส่เบรกไหม
ก็มีแผนอยู่ฮะ
มีแผนอยู่เนาะเพราะว่าตอนนี้พี่ว่ามันยังมองยังโล่งๆอ่ะ
ใช่ฮะแต่แต่แต่งบหมดอยู่ฮะ
เอาแล้วกู พี่รู้ทำไมหรือป่ะ โรงเรียนปิดเทอมเว้ย
<laughs>
แต่พี่ว่าไฮไลท์ของรถคันนี้
ครับ
มันไม่ได้อยู่ที่ภายนอกหรอกเพราะภายนอกอ่ะมันค่อนข้างที่จะ
ครับ ธรรมดาเดิมๆ
เธอ
ครับ
ธรรมดารถคันนี้มันธรรมดาสีสันมันโดนใจจริงๆว่ะพี่เห็นหอยคู่อ่ะโกหกพี่ได้ไงว่ามันเป็นรถเดิมๆบ้าอะไรรถเทอร์โบคู่ใช้งานเอาจริงอันนี้คือทะเบียนรถหรือว่าเป็นคนที่จังหวัด
เน้นใช้งานพี่ ฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทราใช้งานจริงดิ
เจ้าผมไปกลับต่างจังหวัดทุกวัน
แสดงว่าเครื่องยนต์มีการ modify
ครับผม
ขอดูรายละเอียดเลยเพราะว่าหลายๆคนอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันเดิมจริงเหรอวะอ่ะแม่งโฟกัสไปก่อนเลยโฟกัสกับเทอร์โบคู่ไปก่อนเลยเป็นไงรายละเอียด
ได้ครับพี่นุ อันนี้เป็นศูนย์เจ็ดครับคู่ เอฟ ห้า น้ำหนักมันจะเบาหน่อยครับศูนย์แปดมันหนัก
โอ้โห คือศูนย์เจ็ดลูกไหน
ลูกนี้ฮะศูนย์เจ็ด
ลูกนี้เป็นลูกศูนย์เจ็ดนะครับอ่าแล้วก็ลูกล่างเป็น
ครับผม เอฟ ห้า
เอฟ ห้า ปกติคือลูกบนจะเป็นศูนย์แปดหรอส่วนมากที่ใช้กัน
ใช่ครับส่วนมากใช้ศูนย์แปดฮะ
บูทหนังไหมเนี่ย
<laughs>
ตีหนักไหม
ไม่ไม่เท่าไหร่ฮะ
แม่อะไรหกสิบ
ครับผมร้อยกว่าๆครับร้อยกลางๆครับขับปกติร้อยกลาง
บูทเนี่ยนะบูทเนี่ยนะ
ๆอ๋อไม่ใช่ครับหมายถึงความเร็วเฉยๆครับบูทบูทประมาณ
อ๋อ หูตกใจเลยแม็กเอ้ยพูดมาได้ร้อยกลางๆ
<laughs> บูทประมาณเจ็ดสิบฮะ
ขับสบายมั้ยบูท
สบายฮะมาไว
มาไวใช่ป่ะย้อนกลับไปนิดนึงอ่าที่บอกว่าขับร้อยกว่าบูทไปเจ็ดสิบแล้วหรอ
ไม่ถ้าขับแช่ปกติใช้งานก็บูทอยู่สิบยี่สิบ
แล้วเวลา top speed boost สูงๆเนี่ยหน้าไมล์มันอยู่มาเท่าไหร่
เคยแค่สองร้อยครับความเร็วเคยเคยรอบเดียว
มันน่าทุบจริงๆเลย boost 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 เท่าไหร่นะตอนนั้นนะเจ็ดสิบหรอเจ็ดสิบความเร็วไปสองร้อยระยะทางสั้นยาวมะ
ครับ ก็นิดหน่อยฮะพอพอได้ฮะ
นิดหน่อยเนาะ อ๋อเรามาระวังเลยเนาะ
<laughs>
โอ้ยเอ้ยกำลังเรียนอยู่ฮะเอ้ยเดี๋ยวพ่อแม่เสียใจหมดนี่ครับที่เขาบอกว่าเดิมๆก็เผยมาแล้วว่าเป็นเทอร์โบคู่เปิดฝาโปรมาคือแม่งต้องว้าวเก็บรายละเอียดห้องเครื่องเป็นงาน เอช พี ดีเป็นงานไทเทแล้วก็หัว
ครับผม ใช่ฮะ
fitting ก็ พี พี อาร์ ซี
ครับ
เฮ้ยอันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาดเท่าไหร่แม็ก
เป็นสามพันหนึ่งครับ
ฮะพี่ว่าเองอ่ะนิสัยเองอ่ะเป็นคนตื่นสาย
<laughs>
ไปโรงเรียนสายแน่นอนแล้วก็เลยทำรถแรงเพื่อไปตอบสนองจะได้ไปโรงเรียนทัน
นิดนึงฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเช็คชื่อไม่ทันนะเดี๋ยวเช็คชื่อไม่ทันนะ
เดี๋ยวเช็คชื่อไม่ทันนี่เฮ้ยเครื่องยนต์เป็นไงสเปคสามพันหนึ่งบอกข้อมูลหน่อยใครเป็นคนทำรายละเอียด
<laughs> เป็น เครื่องยนต์พี่ต้นพี่ต้น เอช พี ดีเป็นคนทำครับสามพันหนึ่ง
พี่ ต้นประกอบใหม่หมดเลยลูกสูบไซส์อะไรไม่รู้
ใช่ครับ รู้สึกไม่แน่ใจเท่าไหร่ฮะ
ไม่แน่ใจครับ
ครับผม
ก็พี่ว่าน่าจะเป็นลูกไซส์อะไรไม่ห้าสิบก็เจ็ดห้าซีซีนี่มันไม่น้อยเลยนะฝาสูบอะไรพวกนี้ทำมะ
ทำครบเลยครับ
ครบเลย
ครับผม
ก็เรียกได้ว่าเครื่องนี้แม่งคือชุดใหญ่
ใช่ครับเครื่องซิ่ง
พวกปั๊มอ่ะ
ปั๊มโมแล้วฮะ
ปั๊มโมแล้วด้วยตังค์ที่ไหนไปทำวะเด็กนักเรียนระบบหัวฉีดอะไรก็ต้องมีรองรับไปหมดแล้วเนาะ
อ่าครับผม
กล่องกล่องควบคุมเป็นไง
เป็นอันนี้เป็น remap pure ครับ
remap pure
ครับผม
ใครรี
เอ่อพี่ที่ เอช พี ดี จัดการหมดเลยฮะใช่ครับพี่จอร์ด
พี่จอร์ด สามคนพี่น้อง
ใช่ครับ
พี่ต้นทำเครื่องพี่จอร์ด remap
<laughs> พี่ตาลเก็บ
พี่ตาลเก็บของเครื่องวางเทอร์โบ
ครับ
ไม่ผมน่าสนใจรายละเอียดเทอร์โบเฮ้ย wastegate คุมสองตัวเลย
ใช่ครับ
อันนี้เป็นคุมตัว
อันนี้เป็นคุมตัวนี้ครับศูนย์เจ็ดเป็นเวจเกตไทเอา
ครับ แล้วตัวนี้เป็นฝาจีบ
ใช่ครับ
อ๋อพี่พี่เห็นมันห้องเครื่องเนี่ยอ่าอย่าว่างงูเนี่ยคือมันห้องเครื่องโดยรวมอ่ะมันโล่ง
ครับ
แต่ในช่วงของทาง header เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแออัดที่ถามหน่อยว่าอย่างเงี้ยมันมีความร้อนสะสมในห้องเครื่องบ้างไหม
ไม่ครับ ความร้อนผมใช้ขับทุกวันปกติเลยฮะ ถ้าไม่ได้ซัดก็คือเย็นกว่ารถเดิมอีกครับ
เฮ้ยเอาจริงดิ
ใช่ฮะความร้อนไอเกรถเกติดรถเดิมฮะเย็นกว่ารถเดิม
ท่อไอเสียเดิมเป็นขนาดเท่าไหร่เนี่ย
เป็นสามนิ้วครับ
สามนิ้วแล้วเนาะพวกนี้เนาะสามนิ้วแล้วโอ้โหหม้อน้ำนี่ก็เปลี่ยนเป็น
ครับผม เปลี่ยนหมดเลยฮะ
อลูมิเนียมอ๋อนี่ขนาดใหญ่กว่าเดิมอ่ะแม็ก
ใช่ อันนี้สามแปดมิลใช่
เขาวัดจากตรงไหนไม่รู้เวลาว่า
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อ๋อแต่คือเขาแจ้งมาว่าเป็นสามสิบแปดมิลโอ้ยพัดลมคู่เลย
ครับผม
ก็น่าจะระบายความร้อนได้ดีอันนี้ทำความสะอาดห้องเครื่องเนี่ยรักษายากไหมสำหรับงานไทเท
อ่าก็ผมก็ใช้น้ำเปล่าครับกับผ้าเช็ดปกติ
มันก็ดูแลรักษาง่ายเนาะ
ง่ายฮะง่าย
เป็นคนวาง create งานไปให้เขาไหมว่าเราชอบดำทองหรือว่าเน้นให้มันตัดสีรถ
อ๋อผมบอกเขาไปครับผมอยากได้สีทองผม fitting ครับ
เหรอ เวลาพาที่บ้านไปไหนมาไหนเนี่ยเขาคงไม่รู้หรอกว่ารถคันนี้เทอร์โบคู่ที่เขารู้อ่ะ
ฮะ
เขาน่าจะรู้สึกว่ารถคันนี้มันเร็วผิดปกติหรือเปล่า
<laughs> นิดหน่อยฮะ
นิดหน่อยใช่ป่ะเขารู้ป่ะที่บ้าน
อ่ารู้แล้ว
รู้แล้วใช่ป่ะรู้ที่หลังหรือว่ารู้ก่อนทำ
รู้เสร็จแล้วครับ
รู้ <laughs> เออมันต้องงี้เว้ยเอ้ยชีวิตวัยรุ่นมันต้องงี้อ่ะ
ครับ
เฮ้ยจะมีการพัฒนาอะไรต่อสำหรับ
เอ่อก็
การแต่งรถคันนี้
อนาคตคงมีแค่ใส่เบรกครับ
ใส่เบรกเนาะเพราะว่ารถมันมีความเร็วแล้วพี่มองว่ามันก็สำคัญเนาะ
ฮะ ใช่ฮะ ครับ
ในเรื่องของระบบเบรกไหนๆพี่เกริ่นมาข้างต้นแล้วว่างบประมาณข้างต้น
ครับ
งบประมาณโดยรวมรถคันนี้หมดประมาณสี่แสนแจ้งรายละเอียดให้พี่หน่อยได้มาว่าแต่ละจุดเราหมดตรงไหนไปบ้าง
ได้ครับ
ครับอ่าบอกพี่หน่อย
ก็มีแปลงหน้าทำสีครับห้าหกหมื่นแล้วก็ช่วงล่างประมาณเจ็ดแปดหมื่นครับรวมล้อรวมยางโช้คนะห้องเครื่องน่าจะประมาณสองแสนถึงสามแสนครับเกียร์แล้วนะฮะรวมโมเกียร์ด้วยครับประมาณนี้
อืม อ่า เออพูดถึงเกียร์หน่อยคือเกียร์ก็เป็นแบบการ modify เป็นแบบห้า speed แล้วก็เราต้องโมเพื่อเป็นการรองรับ
ใช่ครับ
พอ boost มันเยอะหรือว่ากำลังเครื่องมันเยอะ
ใช่ใช่ สองอย่างเลยครับไม่งั้นไม่งั้นจับไม่ทันนะ
สองอย่างเลย เครื่องยนต์ใน step รูปแบบของสามพันหนึ่งพอแล้วเนาะ
พอละ
ไม่ต้องขึ้นเป็นสามพันสองแล้วพี่ว่า
<laughs> ครับ
Turn up. Put your hands up. Put 'em up.
เฮ้ยโดยรวมผมว่ารถคันนี้สวยถ้าปิดฝากระโปรงลองปิดฝากระโปรงให้พี่ดูทีหนึ่งเออ ปิดฝากระโปรงเนี่ย
ครับ
แล้วจอดอยู่ตามห้างเงี้ย เนี่ย
รถรถเดิม
แล้วใครจะรู้ไหมว่าว่ารถคันนี้เป็นรถซิ่ง
<laughs> ไม่มีนะฮะ
ไม่มีใครรู้เนาะ
ครับ
พี่ก็มองว่าไม่มีใครรู้ว่ะเอาเอาเอาสวยสวยสวยเฮ้ยถ้าใครสนใจในรูปแบบการ modify ในสไตล์ เอส ยู วี อย่างเงี้ย
ครับผม
ปรึกษาได้มา
ได้ได้ครับยินดีครับครับผม
เนาะยินดีเนาะยินดีคิดตังค์บอกว่าวะ
เอ่อนิดนึงนิดนึง
นิดนึง <laughs> อย่านิดนึงนิดนึงนิดนึงเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยหมดรถไปเยอะเว้ยเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยวหลังไมค์ <laughs> พวกแม่งไม่กล้าแชร์อีก
ล้อเล่นนะล้อเล่นนะ พี่นุหลังไมค์หลังไมค์
เออติดต่อได้ช่องทางไหนไม่รู้
ทาง Facebook ส่วนตัวเลยครับผม Saharat Wanidsakdipong ครับ
เออ ภาษาอังกฤษเนาะอ่ะเดี๋ยวขึ้นไว้เดี๋ยวเด้งไว้ให้เดี๋ยวเด้งไว้ให้ก็ใครที่ชอบในสไตล์ของรถ
ใช่ครับภาษาอังกฤษ ได้ได้
เอส ยู วีแต่จริงๆแล้วคือ
ครับผม
มันไม่ออกกระบะวะสี่ประตูก็ยังดี
คันนี้ใช้ผมใช้มานานแล้วด้วยฮะ
ตั้งแต่ปีสิบสี่อะเนาะถ้ามองกันจริงก็คือเออก็สวยมากรถคันนี้สวยมากเดี๋ยวเราก็คอยดูว่าอัปเดตกันต่อไปสำหรับแม็กแต่ยังไงพี่ฝากไว้นะอ่ารถมันมีพละกำลังเยอะแล้วก็บูทมันค่อนข้างที่จะเยอะแม็กขับรถระวังหน่อย
ครับผม ครับผม ได้ครับ ครับผม ครับผมพี่นุ
นะครับยังเรียนยังเรียนไม่จบได้โอเคถ้าใครจะสนใจก็ทัก inbox ไปถามแม็กได้ในการแต่งรถของรถคันนี้เนาะ
ได้ครับ ได้ครับผม
ขอบคุณมากนะจ๊ะ
ครับผมผมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ